ถ้ำปลาวิทยายน หล่อหลอมคนด้วยวิชามหาศาล
โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน ตั้งอยู่ในตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน บริหารจัดการโดย นายนิกร สรรประเภท เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด 16 คน แบ่งการจัดการศึกษาออกเป็น 3 ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 179 คน
คุณบุพการี มิตรไมตรีดวงฤดีมีสัมพันธ์ โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน จะนำพาศิษย์ทุกคนไปสู่ฝัน คุณครูดีนักเรียนดีมีสัมพันธ์ เด่นเชิดชันคู่แดนกาฬสินธุ์ แหล่งปัญญาถ้ำปลาวิทยายน หล่อหลอมคนด้วยวิชามหาศาล เป็นผู้นำด้านกีฬาวิชาการ มุ่งประสานสังคมเพื่อพัฒนา น้ำเงินชมพูอยู่คู่แดนเรา โบกสกาวเสริมใจเราให้ฟันฝ่า เปรียบดังแดนทองของชาวถ้ำปลา แหล่งศึกษาพัฒนาสร้างชีวิต เป็นคนดีมีอนามัยวินัยเด่น เรามุ่งเน้นคุณธรรมความดี กตัญญูรู้คุณบุพการี มิตรไมตรีดวงฤดีมีสัมพันธ์ โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน จะนำพาศิษย์ทุกคนไปสู่ฝัน คุณครูดีนักเรียนดีมีสัมพันธ์ เด่นเชิดชันคู่แดนกาฬสินธุ์ โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน จะนำพาศิษย์ทุกคนไปสู่ฝัน คุณครูดีนักเรียนดีมีสัมพันธ์ เด่นเชิดชันผู้แดนกาฬสินธุ์ แหล่งปัญญาถ้ำปลาวิทยายน หล่อหลอมคนด้วยวิชามหาศาล เป็นผู้นำด้านกีฬาวิชาการ มุ่งประสานสังคมเพื่อพัฒนา น้ำเงินชมพูอยู่คู่แดนเรา โบกสกาวเสริมใจเราให้ฟันฝ่า